พอเนาะ พี่ช่วย3แต้มรัฐปฐมฤกษ์นี่ตราด FC เป็นไงฮะ
ปฐมฤกษ์ของปีที่แล้วเลย
ครับอย่างนี้ฮะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ เราคิดว่า เหมือนกับเป็นเกมอุ่นเครื่องเหมือนกันนะ คิดว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องว่าเราได้ลอง ผู้เล่นที่ ลองเทคนิคนะเหมือนกับเป็นแมตช์แข่งที่เราไม่ได้อุ่นเครื่องกันมาเลยแล้วก็ วันนี้ก็เป็นเกมที่โชคดีที่อีกอย่างก็คือเราทำประตูได้เร็ว นะเราทำสกอร์ได้เร็วงั้นมันก็เลยง่ายขึ้น แต่ก็ยังไม่ดีพอนะ สำหรับทีมตราด FC ยังไม่ดี ยังไม่ดีพอต้องแก้ไขอีกหลายอย่างนะฮะแล้วก็ นครปฐมก็ถือว่าสู้ได้ดีนะฮะเรา ก็เป็นกำลังใจให้เดินทางกลับด้วยความปลอดภัยแล้วก็ วันนี้ก็ เป็นนิมิตอันดีที่ทีมตราด FC ได้3แต้ม ประเดิมชัยนะประเดิมวันแรกก็ทุกอย่างก็จบด้วย happy นะขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ ครับ
แล้ว จุดไหนที่เป็นที่ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงของนักเตะตราด FC ชุดนี้
หนึ่งก็คือ อาจจะเป็น เรื่องพละกำลัง <coughs> เรื่องพละกำลังหน่อยเรื่อง speed นะแล้วก็เทคนิค ในการเล่นนะเดี๋ยวเราอาจจะเปลี่ยนแปลงเทคนิคเดี๋ยวต้องขึ้นอยู่กับ ถ้าเรามีเกมอุ่นเครื่องเนี่ย ในนี้มันไม่มีเกมอุ่นเครื่องเราก็เลยลองเทคนิคใหม่ไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ก็ผมว่าเราจะเก่งไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมทดสอบอุ่นเครื่องดีๆนี่ พอผ่านตรงนี้ไปเราเห็น อะไรที่มัน ไม่ดีเราก็จะแก้ไขนะคิดว่าดีขึ้นนะคิดว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะออกเกมต่อไปนะ ก็ครับ
เกมหน้าที่จะต้องเจอกับที่ต้องบุกไปเยือน
ก็เจอไปเยือนเนี่ย ฟุตบอลราชนาวีเราก็ยังไม่เห็น แต่บอลทหารก็มีแรง แล้วก็เล่นในบ้าน <coughs> ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะก็สู้อยู่แล้ว งั้นเราไปเที่ยวนี้เราก็จะไม่ประมาทนะแต่คิดว่า ถ้าเราซ้อมไปดีเกมโต้กลับน่าจะมีทีเด็ดของเราของทีมเรานะ คุยยังไม่ประมาทนะก็คือหวังว่า3แต้มไม่ได้นะครับในแมตช์หน้า นะแต่ก็ ต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมนะในวันนี้ยังผิดพลาดหลายอย่างครับ
นะsupersub